สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันค่ะกับช่องนิชาเหรียญโปรยทานค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำดอกไม้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เป็นเหรียญโปรยทานของเรา แต่เราใช้ หลอดทำนั่นเองนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เราเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหน้าเราก็เป็นแบบนี้นะคะ เตรียมเกสรก่อนเลยค่ะ เกสรเราใช้สีเหลืองนะคะ ตัดความยาวมาประมาณ 15 เซนค่ะ แต่ดอกไม้นี้เราจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ หรือเกสรเราจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ แล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วแต่เลย ใส่ลวดเส้นเล็กขึ้นไป ใส่ลวดเส้นเล็กเข้ามานะคะ เราก็ดันให้อยู่ด้านบนค่ะ ดันลวดให้อยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ เราก็นำกรรไกรมาตัดค่ะ ตัดซอยเล็กๆนะคะ เหมือนที่เราเคยตัดกันมาค่ะ ตัดไปเรื่อยๆจนสุดปลายหลอดเลย อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน เราก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ตัดซอยไปเรื่อยๆนะคะ ซอยเล็กๆค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ได้แบบนี้มานะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ดึงลวดออกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกลีบก่อนเลยนะคะ กลีบของเราจะมี2ขนาดนะคะ มี3เซน แล้วก็อีกขนาดหนึ่งจะเป็น4เซน เดี๋ยวตัดให้ดูกันนะคะ นี่คือขนาด4เซนนะ 4เซนนี้เราจะตัดทั้งหมดนะคะ ให้ได้18ชิ้นค่ะ 1ชิ้นนี้เราตัดได้2ชิ้นเลยนะคะ หลอด1อันเนี่ย ตัดออกมาเราก็จะได้2ชิ้นนะคะ เราเตรียมทั้งหมด18ชิ้นค่ะ อันนี้ตัดง่ายมากเลยนะคะ ตัดปลายแหลมค่ะ เราก็ตัด แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะได้มาแล้ว2ชิ้น ความยาวความสั้นเนี่ย เราก็กะเอาเลยนะคะ ว่าเราอยากได้ดอกไม้ดอกขนาดไหนกันค่ะ ถ้าอยากได้เล็กกว่านี้ก็ลดความยาวของหลอดลงมานะคะ ครึ่งเซนก็ได้นะคะ ลดทั้ง กลีบด้านนอกและกลีบด้านในนะคะ ที่เราตัดให้ดูนี้เป็น4เซนนะคะ เดี๋ยวเราทำอีกสีหนึ่งนะคะ เกสรของเราจะเป็นสีส้มนะ สีส้มนี้เราก็ตัดซอยเล็กๆเหมือนกัน แต่ว่าเราผ่าหลอดออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ใช้กุญแจ ดัดก่อนนะคะ แล้วก็มา ตัดซอยเล็กๆแบบนี้ค่ะ การดัดหลอดน่าจะทำกันได้นะคะ คือดัดยืดหลอดน่ะให้ตรงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาม้วนเกสรกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ปืนกาวด้วยค่ะ ใช้ปืนกาวมาแต้มนะคะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆจนสุดปลายหลอดเลยนะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ ตรงนี้แหละ เราม้วนมาจนสุดปลายหลอดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้กาวแห้งค่ะ เราก็จะได้แบบนี้มานะ กาวแห้งแล้วเราต้องทำขั้นตอนต่อไปอีกนิดหนึ่งนะคะ คือยีค่ะ ยีเกสรให้บานออกมานิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พันต่อค่ะ โดยสีส้มนะคะ หันด้านที่งอนะคะ ออกด้านนอกแบบนี้ค่ะ พันเหมือนกันค่ะ แต้มกาว พันไปสัก2รอบหรือ3รอบก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ว่าเราจะพันกี่รอบกัน ค่อยๆพันไปเรื่อยๆค่ะ ระวังด้วยนะคะ ระวังเราจะพันแล้วไปทับ ตรงกลีบเกสรที่เราม้วนไปแล้วนะคะ ในชั้นแรก เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะติดกลีบก่อนนะคะ คือกลีบชั้นในค่ะ ชั้นในนี่เราใช้กลีบที่ เราตัดมาประมาณ3เซนค่ะ 3เซนนี้เราใช้16ชิ้นนะคะ เพราะเราจะติด2รอบ รอบละ8ชิ้นค่ะ เราติดรอบแรกก่อนเลย ติดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ต้อง จับจนกว่ากาวจะแห้ง ร้อยกาวแห้งถึงจะติดกลีบต่อไปได้ เราก็มาติดกลีบที่2กันค่ะ ติดไปเรื่อยๆนะคะ รอบแรกของเรา 8 ชิ้นด้วยกันค่ะ ตรงนี้จะช้าหน่อยนะคะ เพราะเราต้องรอให้กาวแห้งด้วยค่ะ ถึงจะติดกลีบต่อไปได้ เราก็ค่อยๆติดไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชั้นแรกของเรา 8 ชิ้นด้วยกันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดชั้นที่2นะคะ ก็ใช้ขนาดเดิมนะ ยังใช้ 3 เซนอยู่เหมือนเดิม ติดระหว่าง2กลีบนี้นะคะ ให้อยู่ตรงกลางเลยค่ะ ติดด้านบนแบบนี้นะคะ ติดเหมือนกันค่ะ ระหว่าง2กลีบแรกนั้นนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง แต้มกาวตรงกลางค่ะ ชั้นที่2นี้เราก็ติดไป8ชิ้นเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ใช้เวลานานนะคะ เพราะเราต้องรอให้กาวแห้งก่อนถึงจะติดกลีบต่อไปได้เราติดทั้งหมด4ชั้นด้วยกันเลยนะคะ 4 เซนแล้วก็ติด2ชั้นเหมือนกันค่ะ 3 เซนนี้เราใช้ชั้นละ8ชิ้นนะคะ 2 ชั้นค่ะ หรือ2รอบนั่นเอง เราก็จะติดให้ครบเลยนะคะ ติดให้ครบทั้ง8ชิ้นค่ะ เมื่อติดครบแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่เราได้ไปแล้ว2ชั้นนะคะ2รอบ เดี๋ยวเราจะติด อีก2รอบนะคะ เราจะเริ่มรอบที่3โดยใช้ความยาว4เซนนั่นเองค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ เดี๋ยวเราติดด้านหลังนี้เลยค่ะ ติดสับหว่างเหมือนกันค่ะ สับหว่างกันตรงนี้นะคะ ให้ ชิ้นที่เราจะนำมาติดอยู่ตรงกลางนะคะ ติดสับวางไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องรอให้กาวแห้งเหมือนกันนะคะ ติดไปเรื่อยๆค่ะ ชั้นนี้เราใช้9ชิ้นนะคะ เพราะว่า4เซนนี้เราใช้2ชั้นก็18ชิ้นค่ะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะติดอีกรอบหนึ่งก็ให้อยู่สับหว่างกันไปนะคะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ บางช่องเราก็ต้องติด2ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ คือเราก็ติดสับหว่างไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราแต้มกาวไปแล้วนะคะ ชิ้นนั้นหลุดเราก็กดทีเดียว2ชิ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันพอโดนความร้อนก็กาวก็ละลายแบบนี้ค่ะ ติดให้ครบเลยนะคะ เมื่อเราติดครบแล้วเราก็ได้ประมาณนี้แล้วก็เสร็จแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้ามีบางกลีบอันไหนยาวไปเราก็ตัดแต่งได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราต้องทำใบกันนะคะ ใบเราทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ตัดหลอดมานะคะ ความยาวยังไม่จำกัดนะคะ กะประมาณมาก่อนนะคะ ตัดมา4ชิ้น เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาติดกาว เราตัดมาสัก10เซนก็ได้นะคะ น่าจะถึงนะ หรือ 8-9 เซนประมาณ ให้ กะความยาวให้เลยดอกมานิดหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดออกอีกนะคะ ถ้ายาวเกินไปค่ะ ก็เลยไม่ได้วัดว่าตัดมาเท่าไหร่นะคะ ก็กะประมาณเอานะคะ ติดสับวางค่ะ เราใช้4ชิ้น พอเราติดไปเราก็ได้8แล้วนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เดี๋ยวเราจะแต้มกาวด้านนี้นะคะ แล้วก็นำดอกไม้ของเรา มาติดที่ด้านหลัง ร้อยกาวแห้งนะคะ กาวแห้งแล้วเดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปเลย เป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะนี่คือเหรียญที่เราเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะพับฐาน4ค่ะ เราพับฐาน4เราก็เก็บเหรียญไว้นะคะ เราไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้ค่ะ แต้มกาวนะคะ เราก็นำมาติดด้านหลังแบบนี้ค่ะ รอให้กาวแห้งสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตัดใบนะคะ ใบเราจะตัดเป็นปลายแหลมค่ะ ปลายแหลมเฉียงๆแบบนี้นะ กะความยาวความสั้นได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้กะความยาวได้เลยนะคะ การตัดใบนะ ว่าเราจะเอายาวเอาสั้นประมาณไหนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกไม้ที่เราทำกันในวันนี้นะคะ สีส้ม สีนี้แจ่มมากเลยนะ ดอกนี้จะใหญ่นะคะ ก็เราใช้ประมาณ4เซนนะคะ รอบนอกนะหรือชั้นนอก ดอกนี้ประมาณ3เซนครึ่งนะคะ เรากะความ ใหญ่ได้เลยนะคะ ขนาดได้เลย กะขนาดได้เลยว่าเราอยากได้ขนาดไหนกันค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องนิชาเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ